แม่เด็กสองคนนี่มาจากไหนอะพี่ริมเนี้ย เปียกเลยไอ้นี่มีเล่นอีก อ้าวเดี๋ยวมอบของหน่อย
ยิ่งใหญ่ที่สุด
ครับผม
สำหรับงานในค่ำคืนนี้
ครับสำหรับทุกท่านนะครับที่เดินทางมาถึงแล้วนะครับเรียนเชิญเลยนะครับ ที่หน้าเวทีไปแล้วเราจะจัดเวลากลางวันนะครับแต่บนพื้นที่สูงของเรานี้เราจะจัดในค่ำคืนนะครับ เรามี
เราจะจัดในช่วงกลางคืนเนื่องจากว่าเราเป็นผีเสื้อราตรีกันนะครับ
กลางคืนนะครับ
<laughs> คนเชียงใหม่เรียกว่าแมงกำเบอร์เจ้า <laughs> สำหรับงานวันเด็กดอยเนื่องจากว่าจะต้องแตกต่างจากพื้นที่ ข้างล่างนิดนึงเพราะว่าความห่างไกลของที่นี่ห่างไกลเกินจากความเจริญเราจึงจำเป็น สำหรับวันนี้นะครับเรายังมีหน่วยงานที่พิเศษนะครับคือหน่วยงานพัฒนาชุดพัฒนาสัมพันธ์มวลชนที่3106นะครับยังได้มีให้เกียรติมาร่วมกับงานการแสดงให้กับน้องๆหนูๆในค่ำคืนนี้ด้วยนะครับซึ่งจะเป็นการแสดงอะไรนั้นถ้าอยากไม่อยาก
เด็กๆนะครับบนดอยนะครับต้องขอขอบคุณทางท่านเป็นอย่างสูงนะครับที่ให้เกียรติมานะครับในวันนี้นะครับ ท่านประธานเป็นตัวแทนรับมอบแทนนะครับ ก็เราก็จะได้ แจกจ่ายให้กับศูนย์การเรียนรู้นะครับ ชาวไทยภูเขานะครับแม่ฟ้าหลวงทุกๆศูนย์นะครับที่มาร่วมวันนี้นะครับ เพื่อไป ให้ครับวันนี้ ท่านนายกกับท่านสจนะครับรับมอบนะครับ จริงๆก็ของทั้งหมดเกือบทั้งหมดนะครับที่ท่านได้นำมามอบของเราวันนี้นะครับก็ส่วนใหญ่เป็นของมูลนิธินะครับ สว่างธรรมสถานนะครับของกำแพงเพชรนะครับ เป็น ให้เป็นตัวอย่างนะครับสำหรับถ่ายภาพนะครับท่านจะได้นำไป